หวัดดีน้องเอ้ย
เอาตาเอาไอ้บ่าวนี่เอาตา ไม่รู้มันแดกแมคโครมาว่าเพื่อน บ้านอยู่ไหนอะเจนนะ
อยู่โคกลอย
อ๋ออยู่โคกลอย
ใช่ แล้วบ้านน้องบ่าว อยู่ไหนเนี่ยบ่าว
ผม อยู่ไอ้ จะอยู่โคกลอย
อยู่โคกลอย แล้วน้องบ่าวอยู่ไหนอะ
อยู่ป่านหินครับ
อ๋ออยู่สะพานหิน อยู่แถวไหนอะสะพานหิน
แถวห้าแยกหลวงครับ
อ๋อ
เลื่อนไปกินน้ำได้แล้วนะ น่าว่าแขนยาเนี่ยแหละ เนี่ยกูอ๋อ กูตกใจ
อยู่สะพานหิน แค่สี่แยกหลวงคือน้อง
ครับ
ตรงไหนอะ
ทางไปท่าพุด
อ๋อ มันนึกออกแล้ว เฮ้ย
ถึงเถ้าแก่นั้นอยู่บ้านตัดยางเหรอคะ
ไม่น้องเอ้ย ยางมีแต่ว่าโค่นหมดแล้ว ราคามันไม่ดี
แล้วทำอะไรอะคะ
ตอนนี้ปลูกผักน้องเอ้ย ผักปลอดสารพิษมันขายดี
อ๋อ ปลูกผักขาย
แต่ว่าปีนี้น้ำมันมาก ถึงทำให้ดินมันสไลด์ ผมว่ามาจ้างคนไปช่วยพูนโคนต้นไม้ จ้างรายวันน้องเอ้ย
อ๋อ ถ้าพูนโคนต้นไม้ฉันทำได้ค่ะ เพราะฉันก็ว่างงานอยู่ค่ะ จ้างรายวันเลยค่ะ
นั่นแหละ
ได้ค่ะ ฉันจะไปพูนโคนต้นไม้
แต่ว่าคุณต้องมีประสบการณ์นะ คุณต้องเคยพูน ถึงน้องนี่เคยพูนไหมเล่า
นี่หันมาถามกูนี่ยินนิ่ม กูนี่เจ้าของเคย คุยบอกไงว่าเคยพูนไหม ว่าเราไม่รู้กว้างยินนิ่ม
แหลงกันดีๆ น้องบ่าวเอ้ย
ดี กูได้กินยาความดันดักว่ะ
คุณลุงนี่อยู่บ้านปลูกผักเหรอคะ
ปลูกผักละนี่
ปลูกผักอย่างเดียวอยู่ได้เหรอคะ
ว่างๆ ก็เป็นหมอดูดวง ทำนายชะตาชีวิตน้องเอ้ย
อ๋อ เป็นหมอดูดวงด้วย พี่พูนบอกดูชะตาให้น้องหน่อยสิคะ
แลดวงให้เจ้าฟ้าหญิงทีตา
เจ้าฟ้าหญิงเกิดวันใด
เกิดวันจันทร์ค่ะ
เกิดวันจันทร์จะดูเกี่ยวกับอะไร การงาน การเงิน ความรัก
ดูเกี่ยวกับความรักว่าน้องจะสมหวังกับคู่รักหรือเปล่าคะ จะได้แต่งงานไหม
ไม่ได้น้องเออ เพราะคนที่น้องไปรักนั้นเป็นคนจน ตังค์ศักดินา พ่อของเธอนั้นไม่ยอมรับน้องเออ
อุ้ย แกดูแม่นน่ะ
มึงรู้พรือ
กูมาหยบฟังอยู่ตั้งนานแล้ว กูตบตายโหงหมอเปรตนี่จ้ะเนี่ย แหล่ปี้ไอ้ไรไม่รู้
ช่วยดูดวงให้น้องหน่อยนะคะ ว่าน้องจะสมหวังไหม
เกิดวันจันทร์
ค่ะ
แฟนเกิดวันไหนอะ
แฟนเกิดวันพุธค่ะ
วันพุธนี่ต้องดูยามตกฟากด้วย ว่าพุธกลางวันหรือพุธกลางคืน ถ้าพุธกลางคืนก็เรียกว่าพระราหูเข้ามาเกี่ยวเสวย
ให้กูสองหน่วย บอกเกิดในความลำบาก อย่าขี้คร้านลูก ขยันเพ้อ ยันก็ไม่เตะดันไปพรือดิโตก็เศรษฐกิจดูดี แต่แลอันนี้ละคนโรคขี้ฟันนี่มาแลหนัง กูมาแรกไม่วันเย็น กูพาเหนียวหลามมาขาย พามา 30 บอก เหลือกลับไป 57 ซอย ไม่ยอมเจอมาแต่เช้าเปรตไหน มาคืนไว้แต่กูเป็น
รีบน้องบ่าวเอ้ยวะ